พาร์คแอทสยามจะเป็นการคุยที่ต่อเนื่องกันอยู่กับคุณผู้ชมที่มาอยู่ในที่นี้นะคะในช่วงของวันใกล้ๆวันมาฆบูชานะคะวันนี้ที่เราจะคุยกันต่ออีกครั้งเนี่ยจะเป็นเรื่องของอยู่ให้เป็นเห็นสุขทุกที่ค่ะหลวงพี่
ก็หัวข้อนี้หลวงพี่คิดว่าเป็นหัวข้อที่ดี เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่เห็นว่าเรื่องของการปรับสภาพจิตใจของเราเนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์ในแต่ละที่เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างบางคนอาจจะมีคนมาถามหลวงพี่เหมือนกันว่าบางที่อย่างเช่นมาสมมุติมาที่สยาม
ค่ะ
มีโอ้โหของเยอะแยะให้เราเลือกซื้อ <laughs> มีสิ่งต่างๆที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันเกิดกิเลสเนี่ยมาที่นี่เป็นบาปไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาถามอย่างนั้น
ค่ะ
เขาถามที่ว่ามาที่เป็นบาปไหม
มาสยามทำไมต้องบาปอะคะหลวงพี่
เพราะว่ามันเป็นที่ที่ง่ายที่จะทำให้บาปเกิดเขาว่า <laughs> คราวนี้ก็เลยอยู่ที่ว่าถ้าเราอยู่ให้เป็นเนี่ยเราก็จะเห็นความสุขได้ในทุกที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าถ้ามาที่นี่คนที่บอกว่าจะง่ายแต่การเกิดบาปเช่นอย่างที่บอกว่าเห็นของสวยๆงามๆอยากได้เกิดห้ามอกห้ามใจไม่ไหวไปทุบเขาไปขโมยเอาของเขาใช่ไหมฮะมันก็ทำบาปได้ง่ายใช่ไหมแต่ในอีกมุมนึงเราก็มองว่าที่นี่ก็มีอะไรดีๆมากมาย
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เราโตมานะคะก็มีที่เรียนพิเศษตั้งหลายที่ที่ทำให้เราก็มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นตั้งเยอะ
ใช่ไหม ใช่ ใช่
เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องการปัจจัยสี่เราก็ต้องมาทานข้าวบ้างใช่ไหมคะแล้วก็มาซื้อเสื้อผ้าบ้างมันก็ต้องมีนะคะหลวงพี่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหาย
ใช่คือที่นี่จริงๆก็มีหลายที่อย่างเช่นเรื่องของความรู้ก็มีสถาบันที่ให้ความรู้สอนกวดวิชาก็อย่างที่โยมอ้อมบอกว่าคนมารับประทานอาหารถ้าเรามารับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เรามาดื่มเหล้ามาเสพยากันในนี้
ค่ะ
<laughs> ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรใช่ไหมก็ถือว่าเราก็มารับประทานอาหารปกตินะข้างใต้ก็มีโรงอาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาที่นี่ก็มารับประทานอาหารโรงอาหารที่นี่ก็ไม่เห็นเป็นอะไรฮะแต่ถ้าใครมาที่นี่แต่ว่าเขาอยู่ไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
แทนที่จะมารับประทานอาหารมาบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์กลับไปเสพของที่มีโทษใช่ไหมไปเสพสิ่งเสพติดไปเสพสุรายาเมาก็กลับไปผิดศีลข้อที่5ที่เราคุยกันอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆไม่ใช่เฉพาะที่สยาม
ค่ะ
ถามว่าอยู่ที่บ้านเสพได้ไหม
โอ้เต็มที่ค่ะ
เต็มที่เลย <laughs> ก็ทำได้ที่บ้านก็ทำได้ใช่ไหมอยู่ที่ไหนทำได้ไหมอยู่ที่ไหนก็เสพได้อยู่ที่ไหนก็ทำได้
อ๋อแสดงว่าสถานที่ไม่ใช่ประเด็นหลักใช่ไหมคะหลวงพี่
สถานที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะเป็นส่วนประกอบหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของจิตใจของเราซึ่งเราจะต้องปรับจิตใจของเราเนี่ยอยู่ให้เป็นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราอยู่ให้เป็นอย่างเช่นมาที่นี่เราเห็นสิ่งของที่เราอยากซื้อ
ค่ะ
ถ้าเรารู้จักมีสติรู้จักประมาณการ
ค่ะ
ถ้าของนั้นเป็นของดีมีประโยชน์ ถามว่าซื้อได้ไหมถามว่าไปซื้อหนังสือที่ศูนย์หนังสือจุฬาเป็นหนังสือที่ดีมีประโยชน์
ค่ะ
ซื้อแล้วก็ไปอ่านสอบได้
ค่ะ
เข้ามหาวิทยาลัยได้
ค่ะ
ถามว่าผิดไหมไม่ผิดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหนังสือที่ไม่ดีอ่านไปแล้วอาจจะไปฆ่าใครได้
ค่ะ
<laughs> อาจจะไปยิงใครได้ไปชกต่อยใครได้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งนั้นมันไม่เป็นประโยชน์ใช่ไหมและในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยโลกยุคไซเบอร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหมันมีของให้เราเห็นเยอะไหมเยอะ
ค่ะ
เร็วไหมเร็วแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือของพวกเราก็มีอะไรให้เราดูให้เราเห็นเยอะไหม
ค่ะ
เยอะมากเพราะฉะนั้นเราคงต้องมาอยู่ให้เป็นนะว่าเราจะอยู่กับสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ยังไงให้เป็นนะ
ค่ะ ค่ะแสดงก็อย่างที่บอกว่าสถานที่เนี่ยมีส่วนแต่ไม่สำคัญเท่าใจเราที่จะต้องรู้ทันตลอดเวลาใช่ไหมคะว่าเรามาที่นี่เรามาเพื่ออะไรและเรามาทำอะไรหรือว่าเครื่องมือสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้กันข้อดีของเขาคืออะไรและข้อเสียของเขาคืออะไรแค่นั้นง่ายๆแค่นั้นใช่ไหมคะหลวงพี่
ใช่หลายคนคุณพ่อคุณแม่ซื้อโทรศัพท์ให้ลูกนะลูกอายุยังไม่เยอะเลยยังเด็กๆอยู่เลยถามว่าทำไมบอกโหหลวงพี่ที่สยามที่จอดรถหายากมากๆค่ะหลวงพี่คะ
ค่ะ ค่ะ
กว่าผมจะหาลูกเจอยากมากครับผมก็ต้องโทรบอกลูกลูกตอนนี้พ่อถึงนี่แล้วนะแม่ถึงนี่แล้วนะคะลูกลูกมาเจอกันตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ที่ถูกต้องแบบนี้
ค่ะ
ก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไร
ค่ะ
แต่บางคนเอาโทรศัพท์ไปใช้อย่างอื่นใช่ไหมที่มันเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แน่นอนคุณพ่อคุณแม่ก็จะเสียใจมีคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็ แพ้ลูกลูกเก่งกว่านะลูกมีเหตุผล108 พันประการพูดจนคุณพ่อคุณแม่ซื้อโทรศัพท์ราคาแพงให้สมาร์ทโฟนให้ซื้อเสร็จบอกจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะตั้งใจเรียนจะสอบให้ได้คะแนนดีจะกลับบ้านตรงเวลาจะไม่เที่ยวกลางคืนจะไม่ทำตัวเหลวไหลแม่โทรปุ๊บรับปั๊บบอกอย่างนั้นเลย <laughs> แม่โทรปุ๊บผมจะออกไปยืนรอปั๊บเลยผมจะไม่ช้าแบบแต่ก่อนแล้วให้แม่รอกลับบ้านตรงเวลา
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นอยู่ประมาณ1อาทิตย์
ค่ะ <chuckles>
<laughs> หลังจากนั้นไม่รู้โทรไปไม่เคยรับอีกเลยไปคุยกับใครอยู่ไม่รู้
และตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย เข้าใจลูกและหรือบอกกับลูกได้ว่าแทนที่จะทำโปรโมชั่นแค่อาทิตย์เดียวให้พ่อแม่คุ้มค่าโทรศัพท์หน่อยไหมคือทำสักเดือนไหมลูกเอ้ยทำให้มันพอเป็นนิสัยก่อนจะได้พอชินปุ๊บก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะตรงนี้ระหว่างพ่อแม่กับลูกเนี่ยเขาจะสื่อสารกันได้ยังไงคะหลวงพี่
หลวงพี่ว่าก็คงจะต้องเคารพและก็รักซึ่งกันและกันเนี่ยเราก็ต้องเคารพให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะที่ท่านอุตส่าห์ไว้ใจวางใจเชื่อใจเราเราขอนี้ท่านก็ซื้อให้ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อท่านซื้อให้แล้วเราก็คงจะต้องให้เกียรติท่านทำตามสิ่งที่ท่านขอ
ค่ะ
ทำตามสิ่งที่เราเห็นว่ามันสมควรใช่ไหมขณะเดียวกันคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเข้าใจ
ค่ะ
ลูกๆใช่ไหมแหมลูกๆมาที่สยามลูกๆมากับเพื่อนก็ต้องมีเวลาให้เขาได้เที่ยวได้เล่นบ้างแต่ก็เป็นกรอบของเวลาที่ถ้าต่างคนต่างเข้าใจกันคุณพ่อคุณแม่เข้าใจลูก
อ๋อ อ๋อ
ลูกๆเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม
อ๋อ
เคารพซึ่งกันและกันก็ให้เวลาที่มันพอเหมาะพอดีกันการกระทำให้มันพอเหมาะพอดีกันตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่เป็นใช่ไหม
ค่ะ
พออยู่เป็นก็เห็นความสุขทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่สยามไม่ว่าจะเป็นที่บ้านต้องเข้าใจกันตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหา
อ๋อ ค่ะ
ช่องว่างของวัยรุ่นกับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะสำคัญมากจริงๆที่ต้องเข้าใจกันบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะลืมว่าวันที่เราอายุเหมือนเขาเนี่ยเราก็เป็นกับแบบเขาแต่วันที่เราโตจนเลยอายุเขามามากเนี่ยวันที่เรามีสวมหมวกอีกใบหนึ่งคือเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราเลยไปคิดอีกแบบหนึ่งจนเราลืมชีวิตว่าตอนเราเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เหมือนกับ
คือเหมือนเด็กเหมือนกันนะคะซึ่งเมื่อกี้
เขาเนี่ยแหละใช่คิดแบบเขาเนี่ยแหละ
จริงนะคะว่าทำไมเราถึงต้องโกหกหลายๆครั้งเราอาจจะต้องโกหกเพราะเรา พอพูดความจริงและอีกฝั่งหนึ่งรับไม่ได้ทุกข์มันเกิดมันไม่ใช่ว่าอยู่ไม่เป็นอย่างเดียวมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ด้วยเพราะว่าพอทุกข์เกิดความขัดแย้งมันก็เกิดใช่ไหมคะเพราะเราก็อยากทำอย่างที่เราต้องการพ่อแม่ก็ต้องการอีกอย่างหนึ่งมันก็เลย มองกันคนละมุมถ้าพบกันครึ่งทางเนี่ยเราก็จะอยู่กันเป็นขึ้นตรงนี้แสดงว่าต้องไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องก็วกกลับมาหาหลักพระพุทธศาสนานะพระพุทธองค์ตรัสสอนเรื่องของทางสายกลางนะทางสายกลางก็คือความพอดีความพอเพียงนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าอะไรที่มันพอดีพอเพียงกับลูกๆให้ลูกเขาได้ไปเที่ยวบ้างเขาขออะไรที่มันไม่เสียหายก็ให้เขาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ลูกๆก็อยู่แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นคุยกันรู้เรื่องมีอะไรก็มาปรึกษามีอะไรก็มาหา
ค่ะ
แต่ถ้าตึงเกินไปอะไรก็ดุอะไรก็ด่าอะไรก็ว่า เขาก็รู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเขารู้สึกไม่สบายใจไปทีไรก็คุยแล้วก็ไม่รู้เรื่องเหมือนคุยกันคนละภาษา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อยู่ด้วยกันก็มีแต่ปัญหาก็ไม่อยากคุยไม่อยากปรึกษา
ค่ะ
มันน่ากลัวตรงที่ลูกไม่ปรึกษาเรานี่แหละ
ค่ะซึ่งแสดงว่าเวลาพูดคุยหรือเวลาขออะไรกันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าพ่อแม่ต้องให้ทุกครั้ง
ถูกต้อง
เราให้บ้างและไม่ให้บ้างก็ได้ใช่ไหมคะหลวงพี่
ต้องดูความพอดีนะ
ค่ะ
ว่าความพอดีความเหมาะสมให้พิจารณาก็ดูหลักเนี่ยแหละมันขัดกับหลักศีลธรรมไหม
ค่ะ
ให้ไปแล้วลูกจะไปทำอะไรที่มันไม่ดีหรือเปล่าไปเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เมื่อคุณพ่อคุณแม่เข้าใจลูกแล้วลูกก็ต้องเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยเข้าใจคุณพ่อคุณแม่อย่างไรเข้าใจคุณพ่อแม่ว่าเมื่อท่านให้เรามาแล้วเนี่ยท่านวางใจไว้ใจเชื่อใจนี่คืออุเบกขาธรรมนะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องให้เกียรติท่าน อย่าไปทำให้ท่านเสียใจ
ค่ะ
หรืออย่าไปหลอกท่านบางคนท่านให้แล้วก็ยิ่งไปทำเกินกรอบ
ค่ะ
ยิ่งท่านใจดีเรายิ่งไม่กลัวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีลูกก็ต้องมีความพอเหมาะพอดี
ค่ะ
เรียนเสร็จแล้วอ้าวสมมุติเรียนเสร็จ3 โมงเดินเที่ยวเล่นสักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
4 โมงท่านมารับ4 โมงท่านนัดต้องไปขึ้นรถใช่ไหมต้องกลับบ้านไม่ใช่มานี่บอกจริงๆเรียน2
อ๋อ
โมงถึง3 โมงชั่วโมงนึงแต่ที่เหลืออีก5 ชั่วโมงเดินมันยันมืดเที่ยวมันยันมืดเลยตกลงไม่รู้มาสยามเนี่ยมาเรียนพิเศษหรือมาเที่ยวกันแน่อาจจะขอแค่แบบขอมาเรียนเพื่อให้ได้มาเที่ยวใช่ไหมอันนี้ถ้าเกิดเราไม่ซื่อสัตย์กับคุณพ่อคุณแม่แล้วมีหลายคนบอกโหไม่เอาไม่ส่งลูกไปสยามหรอกมันไปเล่นมันไม่ได้ไปเรียน
แม่ส่งมันไปที่อื่นมันก็มาสยามได้ค่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้ยากเลยทีเดียวนะคะเคยตอนเด็กๆก็เคยทำอยู่บ้างพอพูดข้อนี้ก็เลยแบบแหมพูดต่อไม่ถูก ไปเรียนอยู่แถวเสาชิงช้ามันยังมาสยามเลยค่ะ ก็มันก็เป็นธรรมดาของช่วงเวลาที่เราเกเรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันก็เป็นไปได้อย่างที่หลวงพี่บอกนะคะอ้อมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ค่ะคุณพ่อคุณแม่ได้ชมอยู่ทางบ้านนะคะหรือลูกเนี่ยถ้าเราทั้งสองฝ่ายหันหน้าเข้าหากันลูกก็ บอกคุณพ่อคุณแม่ตรงๆแต่ต้องมีวิธีค่อยๆบอกเอาว่าวิธีการสื่อสารนี่ก็สำคัญนะคะที่จะทำให้เราอยู่ยังไงให้ไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมคะค่อยๆบอกความจริงท่านว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคืออะไรสิ่งที่เรารู้สึกคืออะไรแต่วิธีพูดอันนี้ก็ต้องสำคัญอยู่เหมือนกันนะคะ
สำคัญมากวิธีพูดที่ดีคำพูดที่ดีที่สุภาพที่อ่อนน้อมเนี่ยสำคัญมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เราไปดุไปว่าไปด่าอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไหวมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคำพูดที่ดีเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจและอยู่กับเรา
ค่ะ ค่ะ
คำพูดที่ดีเนี่ยเหมือนกับในหนังสือนี่เขียนว่าเปลี่ยนปัญหาเนี่ยให้เป็นปัญญาได้
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเนี่ยจะต้องรู้จักว่าเรานั้นจะเปลี่ยนปัญหานั้นให้เป็นปัญญาได้ยังไง
ค่ะ
นี่อยู่ที่วิธีพูด
ค่ะ
เพราะถ้าไม่พูดคุยกันเลยเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะ สื่อสารกันได้เลยเพราะฉะนั้นการสื่อสารระหว่างวัยรุ่นกับคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากคุณแม่อาจจะต้องหาคำพูดที่ดีที่เขา
ค่ะ ค่ะ
ยอมรับและเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ต้องคิดอย่างนั้นเด็กๆก็เหมือนกันก็ต้องพยายามหาคำพูดที่พูดไปแล้วเนี่ยท่านสามารถที่ยอมรับและเข้าใจได้
งั้นก่อนที่เวลาจะหมดสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ ขอโอกาสถามหลวงพี่อีกนิดนึงว่าและเวลาเราจะพูดเนี่ยเราจะวางใจยังไงถ้าเกิดว่าเราพูดไปอีกฝ่ายหนึ่ง เขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารและใจเราก็หงุดหงิด แล้วมันก็อึดอัดนะคะอยากจะให้เขาฟังเราบ้างหรือว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ถูกใจกันทำยังไงถึงจะไม่โกรธกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากนะเพราะเวลาเราจะพูดในบางเรื่องเนี่ยรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ต้องดุเรา
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เราทำผิดใช่ไหมพูดไปแล้วท่านต้องไม่พอใจอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
จะพูดเรื่องที่เราทำผิดให้คนพอใจเนี่ยเป็นเรื่องยากมากใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเราเนี่ยมีใจที่บริสุทธิ์
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยยอมรับว่าเรานั้นทำสิ่งนั้นผิดตรงนี้สำคัญ
ค่ะ
เมื่อเรายอมรับว่าเราทำตรงนั้นผิดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ไม่มีใครหรอกที่ไม่ให้อภัยพวกเราว่าจริงไหม
ค่ะ
ขนาด เราเคยดูหนังโฆษณาบางเรื่องลูกพลาดขนาดพลาดท้องใช่ไหมแต่ว่าเล่าความจริงให้กับคุณพ่อฟังโอ้คุณพ่อโกรธไหมโกรธโอ้นั้นอันนั้นก็แรงไปนิดนึงทำร้ายลูกด้วยนะแต่สุดท้ายก็มากอดลูกแล้วก็ร้องไห้พ่อก็ร้องไห้ลูกก็ร้องไห้ใช่ไหมเนี่ยขนาดลูกทำผิดพลาดหนักนะตั้งครรภ์แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่คนที่เป็นพ่อก็เป็นยังไงก็ยังรักลูกคนนี้อยู่แล้วก็ให้อภัยเพราะฉะนั้นหลวงพี่เชื่อเลยนะเนี่ยเด็กๆวัยรุ่นที่มานั่งกันอยู่ที่นี่เนี่ยถามว่ามีใครไม่เคยทำผิดในชีวิตไหมไม่มีนะลูกๆทุกคนเคยทำผิดในชีวิตทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อเราทำผิดแล้วให้เรานั้นยอมรับความผิด
ค่ะ
ยอมรับกันตรงๆกับคุณพ่อคุณแม่ หลวงพี่เชื่อว่าท่านต้องดุต้องว่าแน่นอนพวกเราทำผิดเนี่ยเห็นไหมหลายคนหัวเราะแสดงว่าทำมาเยอะแล้วนะ ทำมาเยอะแล้วแต่ว่าหลวงพี่มั่นใจเลยว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเมื่อท่านฟังแล้วเห็นแล้วเรายอมรับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราไม่ไปทำอีกเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครไม่อภัยพวกเราแต่ถ้าเราโกหก เราไม่ยอมรับ
ค่ะ
อันนี้หลวงพี่ว่าคุยกันยาก
โอ้และปัญหาในทางกลับกันปัญหาก็จะเลยเถิดใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
จากที่ผิดแค่นิดเดียวเราก็พยายามแก้เองเพราะกลัวไปก่อนมันก็เลยทำให้ปัญหานั้นอาจจะยิ่งผูกเขม็งเข้าไปใหญ่และแก้ยากนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับว่าเราทำผิดเราเป็นคนผิดอันเนี้ยมันจะเปลี่ยนจากปัญหาให้เป็นปัญญา
ค่ะ
เพราะเมื่อเรายอมรับเนี่ยปัญญาเกิดแล้วคือเกิดอะไรรู้แล้วแจ้งแล้วว่าสิ่งนั้นผิด
ค่ะ ค่ะ
สิ่งนั้นไม่ควรทำแต่ถ้าเราไม่ยอมรับปัญญาไม่เกิดคือเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นผิดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำสิ่งนั้นอีกแล้วเราก็เสียใจคุณพ่อคุณแม่ก็เสียใจอีก
ค่ะ นี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าผิดเป็นครูใช่ไหมคะหลวงพี่
ถูกต้องเราผิดเป็นครูยอมรับตรงนั้นเราอย่าไปทำตรงนั้นผิดอีกก็จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านปัญหาเดิมๆความทุกข์เดิมๆแบบนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อีกฮะ
ค่ะก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานะคะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนจะอยู่ที่บ้านจะอยู่ที่ทำงานอยู่ในสังคมเพื่อนฝูงเดินในสถานที่ไหนๆก็แล้วแต่สามารถเป็นสุขได้ทุกที่นะคะเราอาจจะไม่ได้สุขมากแต่อย่างน้อยเราก็ยังมีความสุขอยู่น้อยหนึ่งดีกว่าทุกข์ตลอดเวลาหรือทุกข์เยอะๆเยอะๆนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณหลวงพี่นะคะ ลานะคะ
ขอเชิญสวดมนต์ฟังธรรม เจริญจิตตภาวนา แผ่เมตตา อธิษฐานจิต ณ ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ 9 วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก